ใครสวดคาถานี้ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงไม่ตกต่ำ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาให้คาถาดีๆกับชาวสายมูอีกแล้วนะครับอ่าซึ่งคาถานี้เนี่ยใครสวดเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตจะมีแต่ความรุ่งเรืองนะครับไม่ตกต่ำนะครับ สวดสั้นๆแค่สิบคำเท่านั้นนะครับถือว่า ไม่ยาวเลยนะครับสวดแป๊บเดียวนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับแต่จะสวดกี่จบเนี่ยอันนี้แล้วแต่เรานะครับเรื่องจบของคาถาเนี่ยอันนี้ไม่มีการบังคับแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับถ้าเราทำสิ่งดีๆนะครับแม้ในวันนี้นะครับอาจจะยังไม่เห็นผล นะครับแต่ อนาคตสักวันหนึ่งยังไงก็จะต้องเห็นผลอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราทำสิ่งไม่ดีนะครับอ่ะวันนี้ บางคนอาจได้ดีด้วยนะครับเพราะก็จะมีคนหลายคนก็จะมาเม้นว่าโอ้ย ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนะครับอ่ะการทำชั่วเนี่ยมันอาจจะทำให้ได้ผลดีเร็วก็จริงแต่ ใครจะรู้ว่าถ้าถึงเวลาใช้กรรมมันน่ากลัวมากนะครับยิ่งถ้าเป็นคนที่ฝึกกรรมฐานเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาใช้กรรมตอนที่ทำความชั่วเนี่ยมันน่ากลัวมากๆนะครับถ้าใครไม่ฝึกเนี่ยอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเฮ้ยเราก็เป็นคนดีนะทำไมเรา ชีวิตเรายังไม่ค่อย ไปไหนเท่าไหร่เลยนะครับก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยหมั่น ทำสิ่งดีๆเอาไว้นะครับเชื่อว่าสักวันหนึ่งความดีคุณได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับแล้วสวดคาถานี้รับรองชีวิตคุณจะมีแต่สูงขึ้นเจริญขึ้นนะครับวิธีท่องให้สวดนะโมสามจบก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ แล้วก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยสักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำสักครู่นะครับ แล้วก็สวดตามดังต่อไปนี้นะครับ มิ เต พา หุ หะ ติ อุ อา กะ สะ มิ เต พา หุ หะ ติ อุ อา กะ สะ มิ เต พา หุ หะ ติ อุ อา กะ สะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เราตั้งจิตให้เป็นสมาธิสักครู่หนึ่งนะครับอ่า แล้วก็ อธิษฐานดังต่อไปนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยพลัน มีผู้ชี้ทางสว่าง ให้กับชีวิตโดยพลัน มีคนคอยช่วยเหลือ ชีวิตมีแต่สิริมงคล อย่าได้ตกต่ำ อย่าได้ยากจนอีกเลย ขอให้ความยากจน จงไม่มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในทุกที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ ในทุกภพทุกชาติ ตราบจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สาธุ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยนั่งสมาธิหรืออุทิศบุญกุศลก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ก็ถ้าใครสวดแล้วเห็นผลดีเนี่ยก็ให้ทำบุญอุทิศบุญกุศลให้คุณครูบาอาจารย์บ้างนะครับ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยก็จะยิ่งเข้ามานะครับ ถ้าใครสวดคาถานี้แล้วรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำบุญทำทานช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราตามสมควรนะครับอ่าเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ค้นพบอ่าทางสว่างแป๊บเดียวรวยเลยนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีสตินะครับแล้วก็ หมั่น หาช่องทางเสมอๆนะครับเพราะอย่างที่ผมเคย บอกไปนะครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยอาชีพ ยุคใหม่นะครับที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์เนี่ยมี เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่า โลกเราเนี่ยเข้าสู่ยุค สี่จี เรียบร้อยแล้วนะครับแบบใช้คำว่า สี่จี โดยสมบูรณ์แบบเลยแหละนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ถ้าเรา ศึกษาหาความรู้กับมันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ทำเงินได้แน่นอนนะครับก็มีทั้งอาชีพที่ทั้งต้องลงทุนหรือบางอาชีพอาจจะไม่ต้องลงทุนด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ตามศึกษาอาชีพใหม่ๆอยู่เสมอนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่มีโควิดเนี่ย อาชีพเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่แล้วนะครับก็ อันนี้ฝากไว้เป็นแนวคิดก็แล้วกัน นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ